หากกล่าวถึงกุนซือปรมาจารย์ในยุคก่อน หลายคนคงรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดีครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เพราะรูปแบบการทำทีมที่เคี่ยวลากดิน ฟุตบอลระบบเข้าทำแบบเฉียบพลัน เรื่องหัวใจนี่เป็นหนึ่ง แม้นาทีสุดท้ายก็ไม่ยอมแพ้ สไตล์เฟอร์กี้ time แต่เดี๋ยวก่อนนอกเหนือจากการคุมทีมป๋าเฟอร์กี้มีดีกว่านั้น ข้อดีที่ว่าคือวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครครับ ไม่ว่าจะมองหานักเตะคนไหนก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วเขาคนนั้นเล่นดีฟอร์มเข้าฝักไปหมดแบบโรนัลโด้ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันสาม ผีแดงยกทัพไปอุ่นเครื่องกับสปอร์ติ้งลิสบอนที่โปรตุเกสครับ และจบด้วยความพ่ายแพ้แบบราบคาบ ตอนนั้นไม่มีใครคิดครับว่าผีแดงจะแพ้สปอร์ติ้งตั้ง สามศูนย์ เพราะทีมแมนยูตอนนั้นก็เอาเรื่องอยู่ครับ กองหน้ามีรุดฟานิโตรอย กองกลางมีพอสโครอยคีน แถมกองหลังก็มีเฟอร์ดินานด์สองพี่น้องเนวิล และตำแหน่งอื่นเยอะแยะเต็มมากๆ แตกต่างกับสปอร์ติ้งที่ผมรู้จักอยู่แค่สองคนครับ โรนัลโดและกวาเลสมา ถ้าใครรู้จักคนอื่นคอมเมนต์มาได้นะ หากแต่ผลสกอร์ในวันนั้นไม่มีความหมายเลยแม้แต่น้อย เมื่อเทียบกับบันไดขั้นแรกของพี่โด ตลอดเกมการแข่งโรนัลโดโชว์ทักษะและความสามารถที่เอาชนะกองหลังอังกฤษได้ไม่ยากนัก ขึ้นเกมทางซ้ายทีขวาทีเล่นเอาจอห์นโอแชร์ที่ตามประกบหอบไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ทั้งความเร็วรวมถึงพละกำลังในการยิงไกล มันดูดีเข้าหูเข้าตาแฟนบอลไปหมด และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสายตาของเซอร์อเล็กจับจ้องไปที่เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีคนนี้ เขารู้ทันทีครับว่าแมนยูต้องคว้าตัวพี่โดมาสวมอาภรณ์ปีศาจเบอร์ เจ็ด ต่อจากเบ็คแฮมให้จนได้ หลังจบเกมในวันนั้นป๋าเฟอร์กี้ตกลงสัญญากับลิสบอนอยู่นานสองนานครับ ป๋าถึงขั้นเอ่ยปากบอกครับ ถ้าพวกเราไม่เซ็นสัญญากับเด็กคนนั้นเราจะไม่ออกจากสนาม ดูท่าทางวันนั้นป๋าแกเอาจริงมากๆ เฟอร์กี้เข้าไปคุยกับโรนัลโดและบอกกับเขาว่าฉันต้องการคว้าตัวนายเดี๋ยวนี้ นายอาจจะไม่ได้ลงแข่งตัวจริงทุกนัด แต่ก็จะได้อยู่กับทีมชุดใหญ่ เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลา สุดท้ายแล้วโรนัลโดตกลงย้ายทีมมาแมนเชสเตอร์ครับ ป๋าเฟอร์กี้พาแมนยูตัดหน้ามาดริดบาร์ซ่าและทีมดังต่างๆ คว้าโดมาจนได้ และพล็อตเรื่องสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ป๋าเฟอร์กี้มอบเสื้อเบอร์เจ็ดที่เคยเป็นของเดวิดเบ็คแฮมให้พี่โดในทันทีครับ ตอนนั้นในวันเปิดตัวเขาทั้งสองนั่งรถคันเดียวกันเพื่อไปสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ป๋าเฟอร์กี้เอ่ยปากถามพี่โดครับว่าต้องการใส่เสื้อเบอร์ไหน พี่โดบอกว่าเขาต้องการใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบแปดเบอร์เดิมที่เคยใส่ตอนอยู่สปอร์ติ้งและเขาขอเบอร์นี้ได้ไหม แต่คำตอบของป๋าเฟอร์กี้กลับสวนทางกัน ป๋าตอบกับโรนัลโดไปครับว่านายต้องสวมเสื้อเบอร์เจ็ดเท่านั้น ทำเอาโรนัลโดถึงกับตันไปครับ เพราะตัวเองก็ยังไม่มั่นใจว่าฝีเท้าจะดีพอไหม แต่คนที่มั่นใจสุดขีดกลับเป็นป๋าเฟอร์กี้ ว่าที่พ่อคนที่สองของเขา หลังจากนั้นก็อย่างที่ทราบกันครับโรนัลโด้สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆระยะเวลาที่อยู่กับผีแดงโรนัลโด้เปิดซิงไปหลายสิ่งอย่างมากๆแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกแชมป์ยูฟ่าครั้งแรกดาวซัลโวหนแรกและที่สำคัญบอลทองคำครั้งแรกก่อนจะปิดตำนานย้ายไปมาดริดด้วยค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์ กาลเวลาผ่านไปกระทั่งถึงตอนนี้โรนัลโด้ในวัยสามสิบหกปีเขากลับมาสวมอาภรณ์ปีศาจเบอร์เจ็ดอีกครั้งและครั้งนี้กุญแจสำคัญก็คือป๋าเฟอร์กี้อีกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผีแดงจะกลับมายิ่งใหญ่ได้แบบยุคป๋าไหม แต่เพียงพี่โดกลับมาแฟนบอลก็ฟินจัดไปแล้ว ต้องขอบคุณป๋าเฟอร์กี้อีกครั้งจริงๆครับ